สำนักวิจัย เอ แบค โพล มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เปิดเผยผลงานวิจัยจากการสำรวจตัวอย่างประชาชนใน ยี่สิบแปด จังหวัดทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา กรณีจำนวนที่นั่งสสบัญชีรายชื่อ โดยผลสำรวจพบว่าจะมีผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสอง หรือประมาณ สามสิบหก ล้านคน จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ล้าน สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คน โดยกลุ่มที่ตั้งใจจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มีผู้ตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งในใจแล้ว ร้อยละ หกสิบเก้าจุดเก้า หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคน แต่ยังมีผู้ที่ยังไม่ตัดสินใจร้อยละ สามสิบจุดหนึ่ง หรือประมาณ สิบ ล้านคน ผลจากการสำรวจพบว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสบัญชีรายชื่อ ห้าสิบห้า ที่นั่ง หรือประมาณร้อยละ สี่สิบสามจุดเจ็ด ของจำนวนที่นั่งทั้งหมด พรรคประชาธิปัตย์ได้ สี่สิบเก้า ที่นั่ง หรือร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง พรรคภูมิใจไทยได้ แปด ที่นั่ง หรือร้อยละ หกจุดหก พรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินได้ สี่ ที่นั่ง หรือร้อยละ สามจุดห้า และพรรคอื่นๆ เช่นพรรครักประเทศไทย รักสันติ มาตุภูมิ ชาติไทยพัฒนา คาดว่ารวมกันได้ประมาณ เก้า ที่นั่ง แต่ผลการสำรวจยังพบว่าผู้ที่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนมีอยู่ร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง ของผู้ที่ตั้งใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายนพดล กรรณิกา ผู้อำนวยการสำนักวิจัย เอ แบค โพล บอกว่าในวันนี้เพื่อไทยได้คะแนนเสียงสสบัญชีรายชื่อนำพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งทั้งสองพรรคมีโอกาสได้จำนวนสสไม่ทิ้งห่างกันมากนัก เพราะยังมีผู้ที่ยังไม่ตัดสินใจอีก สิบ ล้านคน ซึ่งจุดนี้จะเป็นการชี้ว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะทิ้งห่างตามกระแสหรือไม่ ก่อนหน้านั้นทั้งนิด้าโพลและสวนดุสิตโพลได้สำรวจจำนวนที่นั่งสสบัญชีรายชื่อพบว่าพรรคเพื่อไทยนำพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองโพล นายสมชายภัคภาสวิวัฒน์นักวิชาการอิสระกล่าวในงานเสวนาโต๊ะกลมของหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจว่าตอนนี้ยังจะมีกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกพรรคใดแต่พรรคที่เป็นรองไม่สามารถพลิกกระแสเป็นฝ่ายนำได้แม้ว่าจะมีการต้านกระแสนิรโทษกรรมพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและการรื้อฟื้นคดีการแจ้งความเท็จต่อตลาดหลักทรัพย์ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ตามแต่ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยมีมาก ในด้านรัฐศาสตร์แบ่งออกเป็น Fixed Vote และ Swing Vote โดย Fixed Vote ของพรรคเพื่อไทยค่อนข้างดีมากเพราะเป็นนโยบายเจาะกลุ่มรากหญ้ารวมทั้งชนชั้นกลางนอกจากความหนาแน่นของฐานเสียงแล้วการประชาสัมพันธ์หรือ Marketing ยังเหนือกว่าพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะการนำบุคลิกของนางสาวยิ่งลักษณ์มาสร้างกระแสความแปลกใหม่เพราะจะมีการพูดคุยน่ารักทำให้ภาพลักษณ์ที่ออกมาได้คะแนนเสียงค่อนข้างมากขณะที่ภาพลักษณ์ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยังเป็นภาพของเด็กออกฟอร์ดที่คนส่วนใหญ่รู้สึกถึงระยะห่างอยู่และพรรคประชาธิปัตย์ยังถูกกระทบกระแสโหวตโนของกลุ่มพันธมิตรที่แย่งคะแนนเสียงไป ด้านนายพรชัยเทพปัญญา อดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยการเมืองการปกครอง สถาบันพระปกเกล้าฟันธงว่าพรรคประชาธิปัตย์แพ้แน่นอน แม้ว่ากระแสโค้งสุดท้ายจะเข้าช่วย ก็เพียงแต่ตีตื้นขึ้นมาเท่านั้น ส่วนการปราศัยหาเสียงในวันที่ ยี่สิบสาม ที่สี่แยกราชประสงค์ อาจเป็นดาบสองคม เพราะหากไม่เป็นบวกกับพรรคประชาธิปัตย์ก็จะกลับเป็นลบ เนื่องจากอาจไปตอกย้ำเสื้อแดงให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้รุนแรงกว่าเดิม แทนที่จะสร้างความปรองดองตามที่ประกาศไว้หรือแม้กระแสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกและกลุ่มของนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์และนายแก้วสรรอติโพธิก็กลายเป็นกระแสตีกลับไปอีกลักษณะหนึ่ง ทางด้านพรรคเพื่อไทยได้แถลงข่าวการตั้งเป้าสสในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลได้ประเมินจำนวนสสว่าในกรุงเทพมหานครได้ประมาณ ยี่สิบห้า ที่นั่งและชนะพรรคประชาธิปัตย์มากกว่า สิบ เขตโดยเฉพาะนโยบายจากแท็บเล็ต พี ซี ซึ่งทางพรรคจะเอางบประมาณจากการจัดซื้อยุทโธปกรณ์เก่าและไม่มีประสิทธิภาพของกองทัพมาใช้ ส่วนการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายพรรคจะหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ตอนนี้ยังแบ่งรับแบ่งสู้เกี่ยวกับกระแสโพลของพรรคว่าจะได้สสเขตถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่ง โดยย้ำว่าต้องรอผลการเลือกตั้งในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้จะดีกว่า เพราะยังมีผู้ที่ไม่แสดงเจตนาอีกร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ซึ่งทางพรรคจะชี้แจงนโยบายให้มากกว่านี้